ต้องเร่งเครื่องเดินหน้าทำงานอย่างทันทีเลยนะคะสำหรับประธานาธิบดีคนใหม่ของสหรัฐประธานาธิบดีโจไบเดน แทบจะไม่มีเวลาให้ฮันนีมูนกันแล้วนะคะและสื่อหลายๆสำนักก็กำลังติดตามการทำงานอย่างใกล้ชิดโดยเฉพาะการรับมือกับวิกฤตโควิด สิบเก้า ค่ะซึ่งถือว่าเป็นวิกฤตด้านสาธารณสุขที่หนักหน่วงที่สุดในรอบ หนึ่งร้อย ปีของสหรัฐงานแรกที่ได้ เห็นโจไบ
Things are going to continue to get worse before they get better.
เดนเซ็นในคำสั่งบริหารก็คือการอนุมัติคำ
This is the plan.
สั่งว่าประชาชนคน
This is the plan. You can go online and get it.
อเมริกัน จะต้องสวมหน้ากาก
I know it's a lot of heavy reading,
อนามัย โดย เฉพาะใน
but it's all laid out.
พื้นที่รัฐบาลกลางการโดยสารโดยรถไฟรถโดยสารและเครื่องบินนะคะจากนี้ไปก็ถือว่าไม่ใช่ต้องทำตามความสมัครใจแล้วแต่ว่าเป็นมาตรการบังคับซึ่งเป็นหนึ่งในมาตรการแรกที่ออกมา และโจไบเดนก็ได้ประกาศยุทธศาสตร์แห่งชาติแล้วเพื่อที่จะรับมือกับโควิด สิบเก้า นะคะระบุว่าจริงๆเป็นแผนงานที่ค่อยๆทบทวนเดินหน้าเก็บข้อมูลและปรับปรุงมาตลอดตั้งแต่ช่วงของการหาเสียงเลือกตั้งย้อนกลับไปก็ใช้เวลาไม่ต่ำกว่า สาม เดือนกว่าที่จะได้ประกาศแผนยุทธศาสตร์นี้ออกมาที่สำคัญโจไบเดนย้ำด้วยนะคะว่าการทำงานจากนี้ไปจะเน้นข้อมูลในเชิงวิทยาศาสตร์และจะไม่ทำให้เรื่องการรับมือกับโควิด สิบเก้า เป็นเรื่องการเมืองค่ะ
Today, today, I am unveiling a national strategy on COVID nineteen and executive actions to beat this pandemic. This plan reflects, uh, the ideas I set forward during the campaign and, uh, further refined over the past three months. It consists of, uh, my transitions teams, the task force, Tony Fauci and the team here today and other experts put this plan together. Our national strategy is comprehensive. It's based on science, not politics. It's based on truth, not denial, and it's detailed.
การย้ำว่าแผนการในการทำงานจะเน้นเรื่องวิทยาศาสตร์เป็นจุดยืนที่ตรงกันข้ามกับอดีตประธานาธิบดีโดนัลด์ทรัมป์อย่างสิ้นเชิงนะคะเพราะว่าในช่วงเวลาของการสื่อสารเกี่ยวกับโควิด สิบเก้า ประธานาธิบดีทรัมป์ก็มักจะบอกว่าเป็นการกล่าวอ้างขึ้นมาลอยๆหรือว่าเป็นข้อมูลทางวิทยาศาสตร์ที่ไม่น่าเชื่อถือแต่แนวทางของโจไบเดนก็จะแตกต่างออกไปและเมื่อเอ่ยชื่อคุณหมอแอนโทนีฟอซีคุณผู้ชมก็คงจะจำกันได้นะคะคุณหมอที่เป็นที่ยอมรับและคนอเมริกันบอกว่าเชื่อถือคุณหมอฟอซี่มากกว่าอดีตประธานาธิบดีโดนัลด์ทรัมป์ซะอีกคุณหมอฟอซี่บอกว่าพอได้รับการแต่งตั้งแล้วเพื่อให้มาเป็นหัวเรี่ยวหัวแรงหลักในการเป็นคณะทำงานเพื่อรับมือกับโควิด สิบเก้า บอกว่ารู้สึกว่าได้ มีความรู้สึกว่าปลดปล่อยและจะทำงานได้อย่างสบายใจมากยิ่งขึ้นนะคะแต่ก็รู้ว่าเรื่องโควิด สิบเก้า เป็นวิกฤตใหญ่ที่กำลังจะต้องเผชิญแต่เขาก็ยืนยันว่าจากนี้ไปจะเปิดเผยข้อมูลโดยเน้นข้อมูลอ้างอิงตามหลักการวิทยาศาสตร์ค่ะ
No, actually, I mean, I mean, obviously, I don't want to be going back, you know, over history, but it was very clear that there were things that were said, uh, be it regarding things like hydroxychloroquine and other things like that, that really was uncomfortable because they were not based on scientific fact. I can tell you, I, I take no pleasure at all in being in a situation of contradicting the president.
ในหลายๆจังหวะของการแถลงข่าวพร้อมๆกับประธานาธิบดีโดนัลด์ทรัมป์ก่อนหน้านี้คุณหมอฟอซี่ก็เคยออกมาโต้แย้งในเรื่องข้อมูลตรงๆและในช่วงปลายๆในการทำหน้าที่ประธานาธิบดีของโดนัลด์ทรัมป์ก็ถึงกับขู่ว่าจะไล่คุณหมอฟอซี่ออกจากตำแหน่งนะคะแต่ว่าในที่สุดคุณหมอฟอซี่ก็ได้เดินหน้าทำงานต่อไปและจะเป็นผู้ที่ผู้เชี่ยวชาญที่จะเป็นคนที่รับภารกิจหลักในการดูแลแผนยุทธศาสตร์โควิด สิบเก้า แห่งสหรัฐด้วยซึ่งโจไบเดนก็เรียกแผนยุทธศาสตร์นี้ว่าคล้ายๆกับการทำงานในช่วงสงครามที่ต้องรับมืออย่างเร่งด่วนและเรื่องที่จะต้องเร่งทำงานกันก็คือการกระจายไวรัส การกระจายวัคซีนค่ะขออภัยการกระจายวัคซีนการจัดหาและการทดสอบวัคซีนรวมถึงมาตรการต่างๆที่จะต้องประกาศกันอย่างเข้มข้น โดยโจไบเดนให้ความสำคัญกับการนำผู้รู้คุณหมอนักวิทยาศาสตร์ซึ่งอยู่ในวงการต่างๆที่มีความรู้ความเชี่ยวชาญเฉพาะทางเข้ามาทำงานโดยโจไบเดนบอกว่าจะเคารพข้อเท็จจริงและรับฟังความคิดเห็นของมืออาชีพค่ะ จริงๆแผนการที่ไบเดนเตรียมไว้ก็ควรจะได้เริ่มต้นเดินหน้าทำงานทันทีนะคะซึ่งสื่อของสหรัฐก็ระบุว่า คงจะไม่มีเวลาสำหรับโจไบเดนให้รู้สึกว่าเป็นช่วงของการฮันนีมูนและก็คงจะไปโทษการทำงานของรัฐบาลโดนัลด์ทรัมป์อีกต่อไปไม่ได้แล้วเพราะว่าจากนี้ไปจะต้องเร่งนับหนึ่งวิ่งและก็ทำงานให้เร็วที่สุดเพื่อที่จะพลิกฟื้นสถานการณ์โควิด สิบเก้า แต่โจไบเดนก็ย้ำไม่ว่าจะเป็นในการกล่าวสุนทรพจน์หรือว่าการประกาศนโยบายออกมานะคะว่าสถานการณ์ก็คงจะต้องเลวร้ายลงไปก่อนที่จะดีขึ้น คาดว่าเดือนหน้าเนี่ยอาจจะมีคนเสียชีวิตสูงถึง ห้าแสน คนขณะนี้รายงานตัวเลขที่ออกมาก็คือคนสหรัฐเสียชีวิตไม่ต่ำกว่า สี่แสน คนจากวิกฤตโควิด สิบเก้า นี้นะคะเดือนหน้าตัวเลขก็คาดว่าจะสูงถึง ห้าแสน คน และคาดว่าก็คงจะต้องใช้เวลาอีกหลายเดือนกว่าที่สถานการณ์จะดีขึ้นแต่โจไบเดนก็ย้ำว่าจะต้องผ่านวิกฤตนี้ไปให้ได้และจะต้องเอาชนะเหตุระบาดร่วมกันค่ะ นอกจากเรื่องของวิกฤตด้านสุขภาพด้านสาธารณสุขสหรัฐก็กำลังเผชิญปัญหารุมเร้าจากพิษเศรษฐกิจนะคะคนไม่มีงานทำมากถึง เก้าแสน คน ขณะที่โจไบเดนก็ต้องเร่งอนุมัติงบประมาณให้ได้ หนึ่งจุดเก้า ล้านล้านดอลลาร์สหรัฐ ซึ่งก็จะต้องไปผ่านการอนุมัติที่สภาคองเกรสค่ะ สัญญาณเดียวที่ดูเหมือนจะดีขึ้นก็คือคนเข้าไปรับการรักษาในโรงพยาบาลลดลงก็อาจจะเป็นสัญญาณของความหวัง แต่ถ้าย้อนกลับไปดูคำมั่นของโจไบเดนที่ระบุไว้ว่า หนึ่งร้อย วันแรกจะต้องกระจายวัคซีนให้ได้ หนึ่งร้อย ล้านคน ก็ถือว่าเป็นความท้าทายเป็นภารกิจอันดับแรกๆที่รออยู่ และเท่ากับเป็นบททดสอบการทำงานของผู้นำสหรัฐท่านนี้นะคะ